จำไม่ได้เลยจำไม่ได้เหรอ จำไม่ได้จำเขียนไม่ได้ทำไมจำไม่ได้ จำหน้าดิหน้าแต่หน้าตาดีไหม
พวงมาลัย
ชื่ออะไรอ่ะนายชื่ออะไรนายชื่ออะไร กูจะมองกล้องไหน
จากโรงเรียนตะวินนะครับทุกคน เปลี่ยนไปมาก ใครได้ไปเห็นภาพเก่าๆก็คือ จะรู้นะครับใครที่เคยเรียนโรงเรียนนี้แล้วมาดูคลิปผมนะครับ ก็จะรู้ว่าโรงเรียนนี้สภาพเป็นยังไง ความคิดถึงนะครับ ถ่ายบล็อกถ่ายบล็อก คนโคตรเยอะเลยทุกคน ดูจ้า
มาไงอ่ะ
นั่งมอเตอร์ไซค์มา ถ่ายภาพเพื่อไปนะครับทุกคน ไม่รู้จะถ่ายอะไร สวัสดีจ้า เจอกันแล้ว เยสหล่อมาก
ดีใจได้เจอ โอ้ยจ้าเหรอ
ถนนหน้าโรงเรียนนะครับทุกคน เขาก็กำลังทยอยมากันเรื่อยๆนะครับ เอาของไว้ไหน
จำไม่ได้เลยจำไม่ได้เหรอจำไม่ได้จำเขียนไม่ได้ทำไมจำไม่ได้ จำหน้าดิหน้าแต่หน้าตาดีไหม อ๋อไปมา
จำเสียงไม่ได้
ใครที่เคยอยู่ก็จะรู้นะครับทุกคนว่าหลังคา แบบ หลอนมากติดจนหลอน สนามบอลนะครับทุกคน ไปรับคนเพิ่มนะครับทุกคน ถ้าคลิปนี้แบบมัน ไม่ดีพอขอโทษนะครับ มันไม่มีเวลาเตรียมตัวไม่ทัน คือกลับมาก็ คือมาโรงเรียนเลยอ่ะทุกคน ตรงศาลนะครับทุกคนก็จะกลายเป็นแบบ ยังเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือ ที่นี่นะครับทุกคนมันกลายเป็นที่จอดรถไปแล้ว แต่เดิมมันเคยเป็นสนามนะทุกคน ใครที่จบแล้วจะมีการมาถ่ายรูปที่ซุ้มนะครับทุกคน ใช่ทุกคน
เขินอะไรอ่ะ
มาแล้วครับทุกคนเพิ่มเป้าหมาย เป็นแก๊งเดียวกูไม่มี สวัสดีสวัสดี
คนเดินตาม
ไปที่สนามเลยก็ได้นะ
ไปไหนเราก่อนเอา
ตอนนี้คือแบบนะทุกคน คือไม่รู้จะพูดยิ่งว่าไงดีทุกคน เหมือนเรามาคุยในตอนที่นี่แล้วว่ามันซาลงแล้วอ่ะทุกคนเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ งงมาก ไปรับออมได้ปะ
อ้อมอยู่ตรงไหน
ข้างหน้าออมกับนิก
ไปเดี๋ยวไป
ไปด้วยกัน
น้องของขวัญ ของหนึ่งห้องสองนะคะ
อวยพรเล็กน้อยนะครับ
น้องของขวัญนักเรียนชั้นประถมหนึ่งห้องสองให้เรียนลงมานะคะผู้ปกครองมารอรับแล้วนะคะ
มีการประกาศผู้ปกครองด้วยนะ อ้าว ทุกคนตอนนี้เพื่อนหาย วันนี้แบบวุ่นวายมากคนหายมั่งอะไรมั่ง มีแล้ว ถ่ายเพลินก็อย่างนี้แหละ ทุกคนกูได้ ทุกคนผมได้นี้ด้วย พวงมาลัย
ชื่ออะไรอ่ะนายชื่ออะไรนายชื่ออะไร
ชื่อเป่าหลง
ชื่ออะไรนะ
เป่าหลง
เป่าหลงจ๊ะ ชื่อนายนะจ๊ะ ปัญญาอ่อนเนาะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเราเลยกับคลิปกู
เอาไม่ทันเดี๋ยวเรามา
ถ่ายบล็อกถ่ายบล็อก
ผมจะมาให้ กูกลัวว่ะ
รอพีเตอร์นะครับทุกคน
เตี้ยเนาะฟิวเตี้ยเนาะกูกลัวว่ะ นายเต้ เฮ้ย ขาดกูจะขาดแล้วนะ
เอาใครหลุดอ่ะ
เอากูเนี่ยไม่ดูโอ้
เอามา
ไม่ใส่ด้วยโอ้ยจะขาด
บอกตอนนี้ก็ได้ฟิลเตอร์อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
หน้าตาไม่สดนะ
เปล่าเปล่าใช่ไหมเปล่า
อันนี้ดาว
ฮะ
ดาว ใครวะ
ไหน ดาวออกไปแล้ว
ไม่เคยเจอ
คิดถึงเพื่อน ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน ใช่ตารางสอนไม่ยอมจัด ก็มาทำไมเตี้ยๆใส่
โอ้โห สวัสดีทุกคน พวกเค้กนะฮะทุกคน
บิ๊กเอ้าเน็ต
ถ่ายกล้องไกลๆดิเพื่อนเอ้ย
เน็ตนนเน็ตไม่โหลด
ทำอะไรกันเลยแล้วกูว่ามัน เอ้ฮัลโหล
เดี๋ยวอาคารมันคุ้น
ไม่ได้ยินเสียงเลยโอ้ my god
มายังอยากวัดความสูงอะอยากวัดความสูง
โอ้ยไอ้นี่มันสูงขนาด
อยากวัดความสูงอะบิ๊กอยู่ไหนหน้าโรงเรียนเหรอ
ไม่บิ๊กอยู่ที่
เอาไปยังไม่มาอีกเหรอ
บิ๊กมา
โอ้ my god
เบรกอยู่แล้วโอ้ยรอนานแล้ว
ทำไมมีหลายคนเขาได้ยินเสียงคนเรียกตลอดเวลาเลย
ทุกคนต้องการคุณบิ๊กเสียงดังนิดนึง เออบิ๊กมาบิ๊กมานะบิ๊กมา อะไรนะ
เล่นแอลอยู่เลย เล่นอยู่
อะไรนะบิ๊กฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลรีบมานะ
แกล้งอะไรเนี่ย
ได้ยินได้ยินได้ยิน
นี่เราปัจจุบันเนี่ยเราอ่ะ
นี่คือรอบนอกโรงเรียนนะครับทุกคนมันจะแบบ ธรรมชาติธรรมชาติเลย อันนี้ก็ค่อนข้างอยู่ในเมืองมั้งถ้าจะไม่ผิด นอกเมืองนอกเมือง เพราะว่ามัน อะไรสักอย่างนึงทุกคนงงไปหมดเลยงานนี้นะครับทุกคนมาแล้ว หลบพระเอกหลบพระเอก สวัสดีจ้า ดูไปเทียบความสูงกันนะครับทุกคนก่อนก็ได้
เอากัน
เอากัน
เฮ้ยกาฟิวสูงกว่านิดนึง
เราไปปั๊มบ้านในโรงพยาบาลแล้วก็โรงพยาบาล
บายบายนะคะ อันนี้ถ่าย vlog อยู่นะครับขอโทษ
พี่สาวเราเป็นไงบ้างพี่สาว พี่สาวจบหรือยัง
จบแล้วครับ จบทั้งคู่เลยครับ ไม่รู้ว่าแบบคนกลาง เหมือนคนกลางยังไม่จบเหมือนกำลังแบบเรียนเรื่องงานอะไรสักอย่างโรงแรมอะไรสักอย่าง จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ vlog เยี่ยมชมโรงเรียนเก่านะครับทุกคน คือแบบมาไวไปไวมาก แต่ว่าถึงจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าก็สดชื่นนะครับทุกคน ไปกันดีกว่าบ๊ายบาย ตรงนั้นนะครับทุกคนถึงแล้ว